ในช่วงที่มีมรสุมพาดผ่าน จำเป็นต้องพักการผจญภัยในผืนป่าที่ชุ่มฉ่ำไว้เพียงชั่วคราว แล้วเบนเข็มขึ้นไปสู่ที่ราบเชิงเขาแทน ทัศนียภาพเบื้องหน้าอันกว้างไกลสุดสายตานี้ เผยให้เห็นองค์พระพุทธชินราชจำลององค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาณวัดศรีกะอาง องค์พระมีขนาดหน้าตักกว้างถึง สิบแปด เมตร และสูง สามสิบ เมตร ตั้งตระหง่านอยู่เหนือพื้นดินราว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แม้จะไม่มีเสียงน้ำไหลบนโขดหิน แต่จุดกางเต็นท์บนเชิงเขา กลับมีความเป็นส่วนตัว พื้นลานเรียบเสมอกันทุกมุม และยังแบ่งพื้นที่ได้เป็นสัดส่วน ผีเสื้อ แมลง และนกพื้นถิ่น ต่างก็แวะเวียนมาให้ชื่นชมอยู่เสมอ แม้อาจจะไม่มีมากมาย แต่รับรองว่ามีให้เห็นกันตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนที่นี่คือลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่าสวนคัยวะ ซึ่งจุดที่ผมจะไปกางเต็นท์นั้นต้องขับรถขึ้นไปบนเนินเขาตรงนี้ โดยเส้นทางเป็นถนนดินลูกรัง และค่อนข้างชันพอสมควร แต่คิดว่ารถยนต์ส่วนใหญ่ก็น่าจะขึ้นไปได้ ถ้าหากเคยมีประสบการณ์การขับรถขึ้นเขามาก่อน จุดกางเต็นท์บนเชิงเขาแห่งนี้สามารถนำรถขึ้นมาจอดไว้ข้างๆบริเวณที่เราจะกางเต็นท์ได้ ทำให้สะดวกสบายมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาขับรถลงไปจอดยังลานจอดรถ ผมเลือกมากางเต็นท์ณจุดมุมเงียบสงบแห่งนี้ เพราะบริเวณรอบข้างยังไร้ผู้คนมาตั้งแคมป์ ความว่างเปล่าและความเงียบสงบ กลับกลายเป็นเพื่อนรู้ใจที่พาผมเข้ามาใกล้ความสันโดษมากยิ่งขึ้นราวกับได้หลบเร้นออกจากโลกมาสู่พื้นที่ส่วนตัวเล็กๆแห่งนี้ และด้วยความสงบนี้เอง มันอาจช่วยดึงดูดให้เหล่านกน้อย และแมลงนานาพันธุ์บินเข้ามาเยือน ให้ผมได้ชื่นชมความงดงามของพวกมันอย่างใกล้ชิด อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกตรงนี้ก็คือทำเลที่ตั้ง ซึ่งผมสามารถมองเห็นวิวเบื้องหน้าได้กว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ภาพที่ทอดสายตาออกไปมีทั้งความเขียวขจีของต้นไม้และทุ่งหญ้า ที่ปกคลุมแนวเทือกเขาเอาไว้ ซึ่งเรียงรายต่อเนื่องกันอยู่ไกลสุดตา เหนือขึ้นไปท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ มีเมฆสีขาวและสีเทาเข้ม ลอยละล่องอย่างอิสระอยู่เหนือยอดเขา ราวกับธรรมชาติกำลังรังสรรค์ฉากหนึ่งขึ้นมาให้เราได้ชื่นชมเป็นพิเศษ การตั้งแคมป์เป็นไปอย่างเชื่องช้า อาจเพราะสภาพอากาศในยามนี้ค่อนข้างร้อนอบอ้าว ความเงียบสงัดรอบด้านยิ่งขับให้ความร้อนชัดเจนขึ้นไปอีก ใบไม้ที่เรียงรายอยู่โดยรอบนิ่งสนิท ไม่แม้แต่จะสั่นไหว คล้ายกำลังจะบอกให้รู้ว่า ณ ขณะนี้ไม่มีแม้กระทั่งสายลมอ่อนๆพัดผ่านเข้ามา จะมีก็เพียงแต่อากาศร้อนที่โอบล้อมอยู่รอบทิศทาง สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือ ทิ้งตัวนั่งพัก จิบน้ำเย็นๆให้ความสดชื่นไหลผ่านร่างกาย พร้อมให้พัดลมค่อยๆระบายความร้อนออกไป ขณะเดียวกัน สายตาก็ทอดออกไปยังภาพเบื้องหน้า ซึมซับความงดงามที่ธรรมชาติจัดวางเอาไว้ จากนั้นจึงเป็นหน้าที่ของสมองที่จะบันทึก รับรู้ และสั่งการให้หัวใจได้ชื่นชมกับความสุข ค่อยๆผ่อนคลายทุกๆความตึงออก รวมถึงความร้อนรุ่มในใจ ให้หายดังได้รีเซ็ตร่างกายอีกครั้ง สวนคัยวะ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ลานกางเต็นท์ท่ามกลางธรรมชาติ ที่โอบล้อมด้วยภูเขาและสายธารน้ำตก รอบด้านยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างน้ำตกกะอาง และวัดศรีกะอาง อีกทั้งยังมีเส้นทางเดินป่า ที่จะพานักท่องเที่ยวไปสัมผัสความงดงามของน้ำตกสลัดไดได้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในฤดูฝน บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา นักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลเข้ามาเพื่อเล่นน้ำ พักผ่อน กางเต็นท์ และออกเดินป่าไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ที่ยังคงความสมบูรณ์ไว้อย่างน่าหลงไหล เมื่อมองจากระยะไกล จะเห็นหน้าผาหินสูงใหญ่ที่เรียกว่าผานางดำ จุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับผู้ที่อยากกางเต็นท์บนสันผา เพื่อชมวิวมุมสูงอันกว้างไกล และดื่มด่ำกับความงดงามของธรรมชาติในตอนกลางวันและยามค่ำคืน หากมีเวลาก็สามารถแวะขึ้นไปบนวัดศรีกะอาง เพื่อสักการะองค์พระพุทธชินราชจำลอง เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ได้เติมเต็มทั้งความสุขทางใจ และความสงบทางจิตวิญญาณ ภายในพื้นที่ของสวนคัยวะ ยังแบ่งลานกางเต็นท์ออกเป็นสองโซนให้นักท่องเที่ยวได้เลือกกางตามใจชอบ ทั้งโซนลานหญ้ากว้างๆที่เปิดโล่ง และโซนเชิงเขาที่เงียบสงบกว่า ซึ่งผมเองก็เลือกกางที่บนเชิงเขา เพราะรู้สึกได้ถึงความเป็นส่วนตัว แต่ละล็อกถูกแบ่งเขตไว้อย่างชัดเจน จึงให้บรรยากาศที่ผ่อนคลาย และไม่พลุกพล่านเหมือนบริเวณลานหญ้าด้านล่าง บริเวณโดยรอบมีต้นไม้คอยให้ร่มเงา ช่วยบรรเทาแสงแดดในช่วงเวลากลางวันไปได้พอสมควร ถึงแม้ว่าจุดกางเต็นท์จะอยู่บนเชิงเขา แต่ทุกล็อกก็มีความเรียบเสมอกันทุกมุมแบบนี้เลย ส่วนลานหญ้าด้านล่างก็มีร่มเงาอยู่บ้าง จากต้นกามปูที่ขึ้นอยู่ประปรายในลานกว้าง ใกล้กันนั้นคือน้ำตกกะอาง ซึ่งเป็นจุดที่สามารถลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อนได้เช่นกัน สำหรับผู้ที่ไปกางเต็นท์อยู่บนเชิงเขา ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องห้องน้ำแต่อย่างใด เพราะบริเวณนั้นมีจุดบริการห้องน้ำถึงสองแห่ง เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว เพียงแต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเท่านั้นเอง แสงสีทองของยามเย็นทอดตัวลงมาอย่างแผ่วเบา สาดส่องผ่านผ้าใบของเต็นท์ราวกับผ้าคลุมอำพัน ที่โอบล้อมด้วยความอบอุ่น หากมองเพียงผิวเผิน แสงนั้นช่างดูนุ่มนวลและอ่อนโยน ราวกับอ้อมกอดของดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลาจากฟ้า แต่เบื้องหลังความงดงามนั้นกลับซ่อนความจริงอันโหดร้าย ความร้อนระอุที่แผดเผาไม่ต่างจากเปลวไฟในเตาฟืน เหมือนกับว่าแสงนั้นมิได้มาเพื่อปลอบโยน แต่เพื่อทดสอบความอดทนของทุกชีวิตใต้ผืนฟ้า เมื่อดวงอาทิตย์ลับหายไปหลังแนวสันเขา คล้ายกับม่านแห่งแสงที่ถูกดึงปิดลงอย่างฉับพลัน ความมืดก็เข้ามาครอบคลุมพื้นที่โดยไม่ให้โอกาสแก่แสงสุดท้ายได้ร่ำลา และไม่นานนัก ยุงป่าผู้กระหายเลือด ก็ปรากฏตัวราวกับกองทัพเงามืดที่ตื่นขึ้นจากหลับไหล พวกมันลอยตัวอย่างเงียบเชียบ แต่เปี่ยมด้วยเจตนาอันแน่วแน่ ราวกับนักล่าที่ไร้ความปราณีในสนามรบแห่งรัตติกาล ผมทำได้เพียงวางเครื่องไล่ยุงไว้ใต้โต๊ะ ประดังยันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน แต่มันทำงานอย่างเงียบเชียบ และทรงพลัง ไม่นานนัก ความเงียบก็กลับคืนมา แม้โลกจะเริ่มขยับเขยื้อนไปตามจังหวะของเวลา แต่เช้านี้แสงอาทิตย์กลับยังคงหลับไหลอยู่ภายใต้ผืนเมฆหมอก ประหนึ่งศิลปินผู้หลบซ่อนอยู่หลังม่านบนเวที รอจังหวะที่เหมาะสมจะออกมาแต่งแต้มสีสันให้ฟ้ากว้าง ต่างไปจากเหล่านกผู้ตื่นเช้า ที่พากันส่งเสียงร้องขับขานอย่างเบิกบาน นกขี้หมาหรือนกยอดหญ้าสีดำ มันบินมาเกาะกิ่งไม้ตรงหน้าผมอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้รู้สึกว่ามันกำลังเรียกร้องความสนใจเป็นแน่ ธรรมชาติของนกน้อยตัวนี้ แท้จริงแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากมนุษย์ ต่างก็ต้องการการมองเห็น การยอมรับ และการอยู่ร่วมในสายตาของใครสักคน มนุษย์เองก็เหมือนกับนกที่โผบินไปในท้องฟ้ากว้างใหญ่ เฝ้าหาที่พักพิง เฝ้าหาคนฟังเสียงของหัวใจ เมื่อใดที่ไม่มีใครเหลียวแล เราก็เผลอแสดงทีท่าบางอย่าง เพื่อบอกให้โลกรู้ว่าตัวตนของเรายังมีอยู่ ผีเสื้อลายเสือเหลืองกำลังเกาะดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ลวดลายบนปีกของมันโดดเด่นด้วยโทนสีเหลืองสด ตัดกับจุดดำกระจายทั่วทั้งปีก ความงดงามของปีกไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในการพรางตัว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการวิวัฒนาการที่ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี ความสัมพันธ์ระหว่างผีเสื้อกับดอกไม้ สะท้อนถึงความสมดุลของระบบนิเวศ ซึ่งผีเสื้อทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการขยายพันธุ์พืช ขณะที่พืชก็มอบแหล่งอาหารกลับคืนให้กับผีเสื้อด้วยเช่นกัน ม่านไอหมอกลอยฟุ้งไปทั่วสวนเล็กๆ โอบล้อมบรรยากาศด้วยความสงบและเย็น เสียงน้ำตกไหลรินเบาๆ ชวนให้สงบและผ่อนคลาย ที่นี่คือ Kaiwacafe คาเฟ่บรรยากาศดี ที่อยู่ในลานกางเต็นท์สวนคัยวะ ใครที่ไม่ได้มากางเต็นท์ ก็สามารถเข้ามานั่งจิบกาแฟชมสวนได้นะครับ ช่วงนี้เราน่าจะได้เห็นข่าวเกี่ยวกับพายุ ฝนตก และน้ำท่วมหนักขึ้นกว่าที่เคย ผมว่ามนุษย์เปรียบเสมือนนักเดินทางผู้หลงใหลในแสงไฟของความเจริญ เราสร้างเมืองสูงเสียดฟ้า ปูถนนผ่านป่าเขา และขุดลึกลงไปใต้ดินเพื่อค้นหาทรัพย์สมบัติที่ธรรมชาติซ่อนไว้ แต่ในทุกก้าวย่างของการพัฒนา เราอาจลืมไปว่าโลกใบนี้ไม่ใช่ของเราเพียงผู้เดียว ภัยพิบัติคือการเตือนของโลก เหมือนแม่ที่ตบเบาๆบนมือเด็กซน น้ำท่วมไม่ใช่เพียงแค่ระดับน้ำที่สูงขึ้น แต่มันคือหยาดน้ำตาของแม่น้ำที่ถูกเบียดเบียน แผ่นดินไหวไม่ใช่แค่แรงสั่นสะเทือน แต่มันคือเสียงสะอื้นของเปลือกโลกที่ถูกเจาะลึกเกินควร มนุษย์มักมองภัยพิบัติเป็นศัตรู แต่แท้จริงแล้ว มันคือกระจกเงา สะท้อนให้เห็นถึงรอยร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับธรรมชาติ เมื่อพายุโหมกระหน่ำ บ้านเรือนพังทลาย แต่ในซากปรักหักพังนั้น เรากลับพบความเข้มแข็งของหัวใจ การแบ่งปัน การช่วยเหลือ และความหวังที่ไม่เคยดับ ภัยพิบัติอาจพรากสิ่งของเราไป แต่ก็ทิ้งบทเรียนไว้ให้เราได้เรียนรู้ ว่าเราคือส่วนหนึ่งของโลก ไม่ใช่ผู้ครอบครองมัน ถ้าชอบคลิปนี้ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ZCamp ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ